อ๋อ บารกรรมว่ะ
อืมมันเนี่ย
โอ้โหโอ้ ห้างคันเอาเลยบารกรรมบารกรรมนี่ นี่พี่น้อง วันนี้ พาพี่น้องมาเก็บหอยตามคลองวันนี้ เลิกงานแล้ว มาหาอยู่หากินตามคลองนี่แหละเก็บหอย บรรยากาศตอนแรงๆกัน
ไม่ได้มันยังน้อย
สายหอยขมมา
ไม่ได้ว่า
เออเก็บหอยเก็บหอย เก็บหอยขม
แค่แต่ว่าเรื่องเลยบ่ได้
ใช่ นี่
เอาไปเก็บโทษนี่ค่ะ
<coughs>
อืม
หอยขมหอยจูบเนาะ นี่ อ๋อ ยังเต็กนี่
มันใหญ่แต่ละกันมาเก็บเอาเนาะเนาะ
หอยขมหอยขม
มันยังไม่ใหญ่เนาะเนาะ
อืม
มันใหญ่อะพ่อ
หอยโอ้หอยแล้วก็มี
เมื่อนั้นเจ๊กว่านี่เจ๊เจ๊คอยหยิบมาเลยอ้าวจนมันเนาะโอ้มันเนี่ยค่ะ
บ่
เจ็บก่อน
บรรยากาศตอนแรก
ห้างไล่เลยหอยอะกระดักกระดอจะอ่อน ที่แต่มันน้อย
สุดท้ายมีแต่หอยจูบเนาะเอามาหอยแดงเลย
เอาเอาไปเจอเขาเลย ไม่ว่าเนาะไปกัน
มือใหม่ว่ายังไป
เอาได้หอยแล้วก็เดี๋ยวไปส่งขอไปบอกกินเขาไปเถอะจำมัน
เนาะ
เดี๋ยวเวลานู้นสาเส้นเดียวนี่
เก็บนั่นละเบ้อนี่ อื
ไปเด้งเขามันก็มา
มหอยหอยหอย
มาแล้วบ่หมด
กำลังมา ใช่หอยจูบ น้ำ อันนั้นเลยนี่
ป้าสิบอกว่านะมันใกล้ยี่ห้อวันที่เราจะมาเก็บเลยเขา แล้วเจ๊
อืม พอเข้าเชียร์พอเกี่ยวแล้วจ้อยนี่เข้าอ่ะ
อืม เรา
งมแป๊บเดียวได้เต็มธงแล้วนี่ ก็ว่าหอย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  บาละกอบบาละกอบ
เราไปที่ที่ที่ล่ะ
ในบาละกอบ ระวังปลาเด้อ ไปงมไป เอาเต็มธง เต็มธงแล้วอีกก็พอ หอยจูบหอยหน้าบ้านเฮาเด้อนี่ อืม เจ้าเลือกเอาข้างแน่บ่
เจ้าดู
ได้
น้อยๆก็จะซื้อ
หอยก็เอาใส่เลยได้
อือฮึ หมูช้างได้
เอาพอดีจูบพอดีจูบเลยบ่ ต่อยก้นต่อยก้นแล้วจูบจอกจูบจอกโอ้ย เก๋จะไปอีเลิศ หมดอย่าง ได้สมได้สมใจอยากมาเลยนะจอยเนาะ พอสิมาเบิ่งแต่โดนแล้วบ่ได้มาบัดว่าเบิ่งเต็มอายะ
เสื้อเกิบหมู่
มาจะได้เจ้าป้าจ้ะ ไปเบิ่งพุทธบ่บัดนี้ ป้านี่ละเกือบยังมาเอา ระวังกับหอยเก่าหอยแดง น้ำนี่แห้งแล้วมันโหลงบ่อนเดียวเนาะ
ตัวไม่หาไปเที่ยวไปเที่ยว ข้ามสั้นเลย อืม มันคือแค่ นี่ค่ะ เอาให้เก็บของห้องนี้กันเลย
อืม อ๋อ บารกรรมว่ะ
อืม
โอ้ย
บ่ได้นี่
โอ้โหโอ้ ห้างคันนะเลยบารกรรมบารกรรมนี่ อืม
ตอนนี้มันคนกันว่า
หอยขมหอยหน้ามันเห่าเลยเดี๋ยวจะเพิ่นมาแล้ว
อืม
มาแล้วมาละ
เออ
เดี๋ยว <coughs> น้ำเนาะ อ้านกเขา ได้ได้บอกเครื่องหูอ่ะ
เก็บมอนที่เมื่อนะ
เออ